นู่นผมมาจากนู่นครับเมื่อกี้ใช่ไหม ไกลนู่นครับ เอา พามาดูถนนต้นตาลอยู่นะครับรอบหนึ่งถนนต้นตาลของ พ่อดาบวิชัยครับท่านไม่อยู่แล้ว หน้านี้ก็ต้องหว่านข้าวครับ วัวควายก็ไปดูบ้างเป็นบางนัดนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ไปเกือบทุกนัดแต่หน้านี้ก็ไม่ได้ไปครับ วันนี้เขาเลือก ที่เขาเลือกสมาชิกสสเทศบาลด้วยนะครับ เทศบาลต้นตาลตั้งเป็นเทศบาลตำบลโคกกลาง แบ่งออกจากตำบลทุ่งไชยครับ เส้นแบ่งเขตระหว่าง ก็จะเป็นเขตระหว่าง ตำบลโคกไชยกับเทศบาลโคกกลาง ต้นตาลของไฟแล้ว สมัยที่ผมเป็นเด็ก เมื่อหลาย20 ปีที่ผ่านมาไม่มีต้นตาล วิชัยแกก็มาปลูกไว้ ที่แกมีชีวิตอยู่ มาเป็น อาชีพเก็บ ใบตาลเก็บตาลขายหน้า น่าจะประมาณช่วงเดือนประมาณเดือนหน้าน่าจะออกดอกนะครับ นี่เขาหว่านข้าวเรียบร้อยแล้วครับ เอาให้สุดถนนนะครับ การกำลังสวยเลยครับวันนี้ นี้ก็มีเลือกตั้งครับ ตั้งสพ ทางเข้าบ้านดนแดงนะ แปลงนี้11 ไร่ หว่านเรียบร้อยแล้วครับ ของพี่ชายผมนี่แหละมาดูเขา แต่มันมีหญ้าข้าวนก <coughs> เห็นไหมหญ้าข้าวนกตรงนี้มันจะเป็นหญ้าข้าวนกขึ้นเยอะ นี่หว่านข้าวแล้วครับเห็นไหม มันเป็นเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวแล้วก็เดี๋ยวคุมหญ้า หว่านเรียบร้อยแล้ว กลางทุ่ง โคกทุ่งใส่โคกจาน ต้องฉีดยาคุมหญ้าอีกครับ จ้างเขาหว่านไร่ละ100แปลงนี้เมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมระดับถนนเลยเนี่ย เห็นเสาไฟฟ้าไหมครับนะ สูงระดับถนนครับ ท่วมอยู่ประมาณเกือบเดือนเศษๆข้าวตรงนี้ไม่ได้จะต้นเลย เส้น นนแดงครับโคกจานทุ่งชัยตรงกลางนี้เส้นนนบ้านนนแดงครับกลางทุ่ง นาอยู่ตรงนี้ครับ นันงานา อันนี้นาพี่ เวิร์กนี้เป็นแปลงใหญ่เลยนะพี่น้องครับ หว่านเสร็จแล้วก็รถไถกบ แล้วก็พ่นยาฆ่า ไปอีกรอบหนึ่งอ๋อ รอยต่อระหว่างเปลี่ยนคันก็จะ มันยังไม่กบกันนะ กบฟางกดอะไร โอ้ฟางนาย
บัดพอได้พอพี่น้องพี่บอกว่าแต่กี่เทกะจากนี้ละเทกะ ที่หอดก่อนแม่นบ่ มองเพื่อที่ได้ย่ำรอบอยู่ดอกเพราะว่า ถ้าปีสิมาเทลองชมนี้อยู่ ลองไม่อยู่น่ะ ก็พอได้เพื่อนกันอยู่แต่มีเพื่อนมาหลาย
ที่ขึ้นนี้ไม่ใช่ข้าวนะพี่น้องนี่แหละข้าวนกข้าวนกมันเป็นแนวนี้เนาะข้าวนก
นี่แหละแม่นเพิ่นหมดเลยแหละ
อ้าว
เขามาจาก
มันเป็นเขาขึ้นรุดลงบ้างสินี่ โอ้บานมารุดลงไปเนาะ
ผู้ใดอยากได้แนวถ้าผลมีบ่มีก็มาเอาไปเนี่ย
<laughs>
บ่
เดี๋ยวนี้มันไปทัวร์แล้วฮะ
มันไปเราเกี่ยว
อุ้ยว่าเถอะ
แม่นบ่
บ่เกี่ยวเหรอ
รถเกี่ยวพามาจากภาคกลางเขาเกี่ยงดิจัด
บ่ลูกเกี่ยวบ้านเฮานี่แหละแถวๆนี้นะลูกเกี่ยวแถวเฮานี่ล่ะ
เอ้ย คุณแม่ว่ามันมาจากภาคกลาง
หมู่เฮานี่มันไปทีละน้อยไง
ภาคกลางบ่มีข้าวนกเด้ มีบ่ บ่ค่อยมีเด้เขาว่า
หมู่เฮานี่มันไปทีละน้อยนั่นบ่
ข้าวนก
จอบมาทาง
เป็นวัชพืชที่ ไม่มีอะไรค่าเลยนะครับต้องปั่น
ขอโทษเด้อบัตรก่อนผมกดบ่ได้
บ่
หาเงินสดก็ได้
เออ
เดี๋ยวผ่านแล้วอันนี้บัตรอันนี้ถึงระงับ
โอ้ย
แปลงนี้อีก 5 ไร่ครับยาวไปถึงนู่น
ที่ตัวมันจะได้ ดองอยู่หั่นมันจะได้ออกเชื้อราไปหยัง
แปลงนู่นของเขาหว่านเสร็จแล้วของอีกญาติพี่น้องกันยาวหมดนู่นพี่น้องยาวไปถึงนู่นเลย
บ่แม่นดอกเด้แต่ เชื้อรา มันก็
เขาเรียกว่านาทุ่ง ทุ่งใหญ่ทุ่งใหญ่
เบิ่งไปหากระสอบเก่าที่มาจากบ้านนี่ โอ้ยว่าบ่ ตอนห้อยที่ใช้หน้าปลา
ถ้า ฝนลงมา
สอบเก่ามันทำอยู่ในนี้ครับ
อีกสักคืนนี้รับรองว่าอีกมีลุ้นมันได้งอกเลยล่ะพี่น้องครับ
มันงัว ออกขึ้น
ได้งอก
งัวมันออกขึ้นเลย
แต่ก็ต้องระวังเรื่องไอ้
หันหน้าแค่
ข้าวนกเราต้องคุมหญ้าอีกรอบหนึ่ง
ปลายไม่สา
พ่น เดี๋ยวจ้างเขาพ่นคุมหญ้าอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวหน่อย
เห็นที่เป็นแนวๆนั้นไหมครับเนี่ยนั่นแหละคือถนนต้นตาล
ห้องคืน
ของไอ้ พ่อดาบพิชัย
ใช่
เห็นไหม จะยาวเป็นแนวไปเลยถนนต้นตาล นู่นยาวไปพี่น้องครับ
ก็ผมบ่ได้เน้น ตัวเคมีเลย มันนี่ก็สิมีตัว
ถนนต้นตาลครับ
คือตัว น้ำมักนะผสมนะ
แม่นตัว
น้ำมักเสร็จแล้วก็
หน้าปลา เขียวเดี๋ยวจะได้ยูเรียต่างกระสอบ
น้ำมัก น้ำมัก เสร็จแล้วก็
ถนนต้นตาลนู่นยาวไปถึงนู่นพี่น้องคุณ
เคมีคือใส่ตัวรับร่วงเลย
โอ้เขียวเขียวเขียวปัดยูเรียเลยเขียวอ่อนอ้าววะ
ซุ่มบันกุ้งเลย โอ้ มันสูตรใดเลยนี่ เอาแต่เห็นบ่ บอกงูป้อนซุ่มบอกหมูยังว่า
เดี๋ยวจะไปถ่ายพี่น้องดูอีกรอบหนึ่งผมถ่ายหลายรอบแล้วพี่น้อง
เจ็บ
ตรงจุดนี้ผมถ่ายหลายรอบแล้วล่ะถ่ายไปดูเทปเก่าๆเอาพี่น้องครับ
แบบหน้า ปลา ไปบ้านห้องมันบ่มันระบบที่มัน มีห้องยางใส่นี่ทุกขวดเลยนี่ขวดน้ำนี่
นู่นผมมาจากนู่นครับเมื่อกี้ใช่ไหม ไกลนู่นครับ เอา พามาดูถนนต้นตาลอีกนะครับรอบหนึ่งถนนต้นตาลของพ่อดาบวิชัยครับท่านไม่อยู่แล้วล่ะ หน้านี้ก็ต้องหว่านข้าวครับ วัวควายก็ไปดูบ้างเป็นบางนัดนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ไปเกือบทุกนัดแต่หน้านี้ก็ไม่ได้ไป